วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไอออนติดดอแล้วก็ข้างหลังนะครับคือ EQS 450 Plus นะครับ อันนี้เป็น Rear Wheel Drive EQS นะ ผมเคยลองAll Wheel Drive มันชื่อ5 580 อันนั้นเป็นหน้าหนาวก่อนคริสต์มาสนะครับ อันนี้เป็น Rear Wheel Drive มันน่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านะครับ ก็แปลว่าคันนี้อ่ะมันวิ่งได้ไกลสุดแล้วนะ WLTP นี่เป็น 780 กิโลเมตร ถ้าเราสเปคต่ำหน่อย คันนี้เนี่ยมันเป็น 711 กิโลเมตรนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แล้วก็เราจะเช็คตัววันนี้ว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะ โอเคที่สำคัญก็คือยางนะ เรามี Goodyear Eagle F1 นะครับ 265 40 21 นิ้ว แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับเป็น 265 40 21 เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าข้างหลัง แต่ว่าล้อเนี่ยแหละมันอาจจะทำให้มันใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ย 450ฮะแล้วก็ตอนผมเห็นภายในนะ เปิดท้ายหลังก็โอ้โอ้สีขาวหรือว่าสีอะไรสีเบจสีอะไรเนี่ย โอ้โห แล้วก็เข้าไปข้างหลังเนี่ยโอ้โอ้อันนี้นะครับคือรถ Luxury นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้เนี่ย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  อันนี้คือรถ Luxury แท้นะ เพราะว่าข้างหลังมี USB-C นะครับ รถจีนมันจะมี USB-A อย่างเดียวนะ อันนั้นไม่ใช่ Luxury นะ รถจีนนะครับ อันนี้เยอรมัน รถเยอรมัน โคตรดีเลยข้างหน้านี่เนี่ยนักข่าวใครที่หาว่า Tesla เป็น Luxury car นี่หมหูเรื่องอย่างนั้นนะ อันนี้เป็น Luxury car นะครับ เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอเค plan นะครับคือวันนี้เราจะขับไปทางเหนือก่อน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็กลับมา แล้วเราจะวัดดูว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนนะครับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เนี่ย รถกะว่ามันเรามี 580 กิโลเมตร <laughs> ตอนเรามีกี่เปอร์เซ็นต์นะ 88%โอ้โหโอเค เดี๋ยวเราจะ reset แล้วนะก็ให้ดูนะ เนี่ย press car นะครับ มันก็บอกว่าสเปคว่า 333 แรงม้านะ 565 นิวตันเมตรแรงบิดนะครับเนี่ย ปกติถ้าเราสเปคต่ำกว่านี้มันจะได้ 780 คันนี้มันจะเป็น 711 กิโลเมตรแค่นั้นนะครับแล้วก็มีสเปคนี่ acoustic comfort อู้ผมว่ามันเก็บเสียงได้ดีนะ มี 4.5 องศาล้อข้างหลังนะที่มันหมุนได้นะครับ มี AMG Sport Package อันนี้นะครับ AMG เนี่ยมันอาจจะ หารถดับ มัน อันนี้มีแบตบัลล่มเลยมันจะขี้เหนียวเกี่ยวกับไฟฟ้าทำไมอ่ะ <laughs> เฮ้ย รถเยอรมันนี่ โอเคแล้วก็ มีอะไรกันแต่ว่าเนี่ยที่นอร์เวย์นะราคา 1.15 ล้านนะครับตอนผม test EQS All Wheel Drive ปีที่แล้วนั่นน่ะ580 4MATIC อันนั้นนี่เป็น 1.4 ล้านนะครับ อันนี้มันเป็นเงินไทยเป็นเท่าไหร่นะมันจะเป็นประมาณ4ล้านบาทนะครับที่นอร์เวย์เนี่ยโอ้ปะโท4ล้านบาทโอ้ยซื้อเลยซื้อเลย โอเคโอเคใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มขับแล้วนะ โอ้ คันนี้เนี่ย คุณคิดว่าเรากำลัง test 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมไม่ใช่เรากำลัง test 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้มันเก็บเสียงได้ดีมากเลยถึงแม้ว่าเรามี21 นิ้วนะครับ ล้อใหญ่เริ่มเลยไม่เป็นไรเลยเก็บเสียงได้ดีเลยนะครับเนี่ยไม่จริงนะถ้าผมอยากจะซื้อรถคันหนึ่งนะรถไฟฟ้านะ ผมมี3 choice นะครับ top 3นะครับคือคันแรกนี่จะเป็น Tesla Model 3 Performance มันโคตรเร็วนะมันมี Tesla Tech มันเลิศดี มันดูดี แต่ว่ามันก็ comfort มันไม่ได้ดีสุดแต่ว่าก็ดีนะโอเค คันที่2คือ BM i4 นะครับอันนี้นั้นก็ไม่ได้เร็วเท่า Model 3 แต่ว่ามันก็เป็น BM มันก็สบายดีดูดีดูเท่ดี ช่วงล่างเยอรมันดีกว่า Model 3แล้วก็ คันนี้นะครับอันที่3คือ EQS เพราะว่า โอเคi4 มันอาจจะสบายกว่า Model 3 แต่ว่าคันนี้อ่ะ Comfort มันยิ่งสูงกว่ามันสุดยอดเลยนะครับผมเคยลองโคตรหลายร้อยคันนะรถไฟฟ้านะครับ e-tron Porsche Audi มันไม่มีคันไหนเลยนะครับที่เทียบกับ EQS ได้ ความนุ่มความเงียบความสบายดีกับเบาะกับทุกอย่างนะครับแล้วก็ภายในนี่นะคันนี้มันสุดยอดเลยนะครับนี่นะคือสาเหตุที่ผมอยากจะซื้อคันนี้ แต่ว่า ผมคิดว่า Rear wheel drive มันคงจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า All wheel drive เหมือนกันกับ BM แต่ Tesla นี่ก็ยังไงก็ได้ All wheel drive rear wheel drive ก็ใช้ไฟฟ้าพอกัน แต่ว่ายังไงผมก็อยากจะได้ all wheel drive ถ้าผมจะซื้อ EQS ผมอยากจะซื้อ580 4MATIC แต่ว่าเดี๋ยวต้อง test ดูนะคันนี้มันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แต่ว่ายังไงผมก็ชอบ all wheel drive เพราะว่าอยู่นอร์เวย์แล้วก็ผมชอบ power ของ all wheel drive แต่ว่าคันนี้มันก็แรงดีนะ ฮานี่บอกเฮ้ย วันนี้อ่ะมันมีรถเยอะอ่ะผมไม่รู้ทำไมนะมันเป็นวันเสาร์ธรรมดานะเนี่ย สิ้นเดือน สิงหาแล้วอ่ะก็ ไม่รู้ทำไมมันคิดว่า holiday มันจบแล้วอะแต่ว่ามันยังมีรถเยอะเนี่ย แล้วก็ปัญหาคือเราจะพยายามขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเราต้องขับช้ากว่าเดิม แล้วก็ติดข้างหลังคนอื่นมันจะแปลว่าอะไรเนี่ยมันแปลว่า รถคันนี้มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า เพราะว่าเรา draft หลังคนอื่นเนี่ยหนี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  Leaf นี่มันแบบนี้อ่ะเนี่ยแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้อ่ะก็จะ หานี่แบบเฮ้ย คนนอร์เวย์นี่ขับบัจ้างอ่ะ โอเคแปลว่า test นี้นี่ก็ ไม่รู้นะทำยังไงดีอ่ะมัน ถ้าจะให้ดีต้องกลับมาเย็นนี้ test อีกทีหนึ่งแต่ว่าผมก็อยู่นี่ตอนเช้าแล้วขี้เกียจปิกมานี่ อีกรอบหนึ่งก็ เอาสิ อาจจะต้องขับเร็วขึ้นอีกนิดหน่อย เพื่อแก้ให้ที่มันช้าตอนนี้อ่ะเพราะขากลับมันไม่น่าจะแย่นะ โอเค ปกติผมจะขับไปอีกนิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้นะมันมีคนแช่เลนโคตรเยอะเลยอ่ะ ถ้าเราจะขับไปอีกแล้วก็จะติดข้างหลังแล้วก็ช่างมันเราก็กลับไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า test นี่มันจะดีไหมก็ดีที่สุดแล้วโอ้คันนี้มันมี rear wheel steering โอ้โห ถึงแม้ว่ารถมันบัลล่มเลย แต่ว่ามันก็ไม่รู้สึกใหญ่ไม่รู้สึกหนัก แต่ว่าที่จริงรู้สึกหนักนิดหน่อยแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยใหญ่มาก That's what she said. <laughs> โอเค อ๋อแต่ว่าในอุโมงค์นะผมรู้สึกว่ามันมีเสียงจากข้างบนนิดหน่อยนะครับ ตอนผมเพิ่งจะ test e-tron ตุยนะ ที่มันไม่มี panorama roof อันนั้นอ่ะ ในอุโมงค์นี่มันโคตรเงียบเลยอ่ะ คันนี้นี่โอเคได้ยินเสียงนิดหน่อย แต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นไรมากนะ เราต้องขับ 123 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Head up display ก็เคลียร์ดีนะ ชอบชอบมากเลย ภายในก็อย่างเงี้ย อ๋องามก่องามก่อ นะโอเค ออกไปข้างนอกแล้ว ว้าว โอเค สบายดี ผมก็แช่เลนหน่อย แต่ว่าที่สำคัญคือตอนผมแช่เลนนะ มันไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราแล้วครับ แล้ววันนี้โอ้เกือบจะไม่มีลมแล้วนะเนี่ย แปลว่ามันจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะ โอ้โห ดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวปิ๊กไป นะ ขากลับนี่เงียบหน่อยนะ มันจะไปทางเหนือกันหมดเลยนะ คนที่มันแอลอะ แล้วก็Autosteer เนี่ยนะก็โคตรดีนะ สบายดี มันมั่นใจมันขับกลางเลนเลยนะครับ มันไม่ได้ทำเหมือน Volvo Polestar อะไรแบบว่าขับไปชิดซ้ายชิดขวาไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตอนผมขับ 1,000 กิโลเมตรกับ EQS นะ มันสบายมากเลยนะครับ เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ อ๋อ 201 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร อ๋อ ก็ดีนะเนี่ย โอเค ว่าเดี๋ยวเราจะ เข้าน้ำก่อนนะ แล้วก็จะ test 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องขับ 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมไม่ได้ชาร์จนะระหว่าง test เนี่ยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่มันอาจจะร้อนขึ้น แล้วก็เราต้อง cool แบตเตอรี่ตอนขับรถนั่นนะมันจะ ใช้ไฟฟ้ามากกว่าปกติ แล้วก็ แต่ว่ายังไงเราก็จะขับไปทางเหนือนะครับ ไปที่รุชเชิกดอก แล้วก็ไปรอบหนึ่งนะที่มันเป็น 182 กิโลเมตร เราจะวัดดูว่าระยะทางมันวัดถูกต้องไหมครับเนี่ยรถนั่นนี่มันก็กะนะว่าตอนเราไปถึงเราจะมี 61% นะครับ นั่นนะก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คน้ำหนักก่อนนะคันนี้อ่ะ Okay, let's see. Front axle. 1240. Okay. The whole car. 2620. Okay. Well, that's not too bad. Okay, not too shabby. Yo, what's up? แล้ววันนี้เรามีลมต้านนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะหรอกลมน้อยมากเลยนะครับ แต่ว่าดูสิ เราใช้ไฟฟ้า 151 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร โอ้โห Ioniq go home <laughs> ตอนนี้เราจะ coast นะ มันมีปุ่ม pedal shifter เราก็จะใช้ no recuperation นะ แล้วก็ปิด cruise control อ๋อ ดอยมันยังไม่ โอเค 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 นี่เริ่มแรงแล้ว คันนี้มันก็หนักนะ ก็ข้อดีนะว่ามันหนักหน่อยอะ มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ potential energy เยอะนะครับ แล้วก็ drag coefficient ของ EQS เนี่ยเป็น 0.2 นะ ต่ำมากแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้นะว่ามอเตอร์ drive train gearbox นี่มันดีไหมมันมี resistance น้อยไหมครับ แต่ว่า คันนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ ไหลไปดีนะ ไหลลื่นดีแล้วนะครับ ขับเกิน limit แล้ว limit ที่นี่คือ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะดูนะว่า มันจะไปไกลแค่ไหนอ่ะคันนี้ก็ ตอนนี้เรามีลมส่งแล้วนะ เรากำลังกลับไปทางใต้นะครับ ก็หวังว่าไม่มีใครอยู่หน้าเรานะ โอ้120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น <laughs> โอเค เพราะว่า บางคันนะมันอาจจะใช้ไฟฟ้าน้อยแบบอาจจะมี drag coefficient ดี แต่ว่า มอเตอร์อะไรมันไม่ค่อย มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะใช่ไหมมันใช้ไฟฟ้าเยอะอ่ะคันนี้รู้สึกว่าทั้งสองอย่างมันดีนะครับ มอเตอร์ gearbox อะไรใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็ drag coefficient ก็ดี ไหลไปไกลเลยเนี่ย ไหลไปถึงขึ้นดอยไหมเดี๋ยวเราจะเช็คดูนะว่าเราไปถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่นะครับ ไปอีกไปอีก โอ้ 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 อันนี้มันไปไกลสุดเลยเนี่ย <laughs> test อันนี้มันก็ไม่ได้สำคัญมากหรอกแต่ว่ามันแค่ม่วนดีนะ <laughs> test ดูโอเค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 ตอนนี้เริ่มช้าลงแล้ว ขึ้นดอยขึ้นดอยมันจะช้ากว่านี้โอเคโอเค เดี๋ยวรถข้างๆนี่จะแซงเราเนี่ย นี่เบอร์เฮ้ย โอเคโอเคเริ่มช้าลงแล้วช้าลงแล้วเราต้องเปิดไฟเลี้ยวจะไปข้างหลังคราวนี้ โอเค อันนี้คงจะไหลไปไกลสุดแล้วเนี่ยนะ <laughs> The slow clap แล้วก็ขากลับนะตอนถ้าเรามาถึงนี่นะครับ เรากำลังจะกลับไปทางใต้อ่ะ ที่เราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนเนี่ยมันก็คงจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนเรากลับไป ที่เดิมนะครับก็ 151 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะมันโคตรดีแล้วนะคันนี้ใหญ่ยาวหนัก แต่ว่าใช้ไฟฟ้าน้อย ดีมากแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิม แล้วก็เช็คดูนะ ระยะทาง เรามาถึงดอนแล้วนะแล้วก็เนี่ย navigation นะมันมี augmented reality ฮะ เนี่ยเรากำลังจะไปวงเวียนนะแล้วก็เนี่ย ฮะ เราขับ ทะลุป้ายเลยนะอู้ โอ้โหเลิศขนาดเลยว่ะ ว้าว เรามาถึงไอออนติดอนแล้วแล้วก็ระยะทางเป็น 179.5 โอ้ under report นะครับ แล้วก็เราใช้ 152 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว เรารับ 136 กิโลวัตต์ โอเค 135 ที่ 65% รถเยอรมันมันชอบเป็นอย่างนี้นะ ชาร์จเร็วมากนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะ ผมจะนับระยะทางจากสะพานนะ เพราะว่าปกติตอนผมขับ test อื่นนะ ผมก็จะเช็คดูที่สะพานนะครับ ก็แปลว่าคันนี้อ่ะมันนับน้อยไปตั้ง 1.5% นะครับ แล้วก็แปลว่าเราต้องแก้ ที่เราได้ข้อมูลเราต้องแก้ 1.5% นะ มันกลายเป็นคันนี้อ่ะใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย โอเค 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่ได้น้อยเท่า Model 3 แต่ Model 3 ก็เป็นรถที่มันเล็กกว่าแล้วก็เบากว่า แต่ว่า 198 วัตต์ต่อกิโลเมตรก็โคตรดีนะ แล้วก็ <laughs> ถ้าเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็นะ 150 วัตต์ต่อกิโลเมตรก็ใกล้ Model S นะ แต่ว่า Model S นี่มันเป็น all wheel drive นะครับ อันนี้เป็น rear wheel drive แต่ว่าแปลว่าเพราะว่าคันนี้มันมีแบตเตอรี่ใหญ่สุดนะครับ แปลว่าคันนี้อ่ะ มันเป็นรถที่ผมเคย test ที่วิ่งได้ไกลที่สุดเลยนะครับ 711 กิโลเมตรนะครับ มันเป๊ะกับ WLTP range ของคันนี้นะครับ มันไม่ได้เป็น 780 นะคงต้องเป็นล้ออื่นหรือว่าไม่รู้นะอะไรที่มันทำให้มันวิ่งได้ไกลกว่านั้นอ่ะ แต่ว่าคันนี้วิ่งได้โคตรไกลแล้วนะถ้าคุณจะวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้เลยนะ ไม่ต้องชาร์จเลยนะประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วก็วิ่งได้เร็วไม่ต้องวิ่งไม่ต้องขับช้าไปนะ ก็คันนี้อ่ะ โอ้โห มันทั้งสบาย มันมีที่เยอะ แล้วก็วิ่งได้ไกล แล้วก็ชาร์จเร็ว คุณต้องการอะไรกันฮะ โอเค อาจจะต้องการ fart sound ใน Model S Tesla <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ test ดูนะ OnlyFans เพราะว่าถ้ามันวิ่งได้ 711 กิโลเมตรวันนี้อ่ะ ถ้าเราขับช้าขับ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฉลี่ยนะครับ ที่นอร์เวย์อ่ะ มันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนอ่ะมันจะเป็นเกือบ 800 กิโลเมตรนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้นะ อากาศมัน perfect นะครับ คือ มันแทบจะไม่มีลมเลย แล้วก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ 20-21 องศา แล้วก็แปลว่า แอร์มันไม่ต้องทำงานหนักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะลองอีกทีหนึ่งอีก 2-3 วันนะครับ ผมจะเลือกวันที่มันอากาศดีนะ แล้วก็จะลองขับ ดูว่ามันไปได้ไกลแค่ไหน มันจะเป็น 800 หรือว่าใกล้ถึง 800 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประมาณ 140 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรตอนเราขับช้ากว่านี้นะ ตื่นเต้นอยากจะลอง <laughs> ผมอยากจะรู้ว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะ <laughs> แต่ว่า ผมก็ที่จริงถ้าผมมีโอกาสนะ ผมอยากจะลองยืม EQS 580 4MATIC All Wheel Drive เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่า All Wheel Drive ของ Mercedes อะมันใช้ไฟฟ้ามากกว่า Rear Wheel Drive นะครับ เพราะที่ผ่านมานะ BM ก็เหมือนกัน All Wheel Drive ใช้ไฟฟ้ามากกว่า Polestar Volvo ก็เหมือนกัน Front Wheel Drive มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า All Wheel Drive มันยกเว้น Tesla Tesla นี้ All Wheel Drive Rear Wheel Drive แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็EGMP platform Ioniq 5 EV6 ก็เหมือนกัน All Wheel Drive Rear Wheel Drive แทบจะไม่ต่างกันเลย แล้วก็มีMEB platform ID4 ID5 Skoda Enyaq อย่างเงี้ยอันนั้นก็เหมือนกันนะ All Wheel Drive Rear Wheel Drive แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ว่าแบรนด์อื่นนั่นนะมันเป็นอย่างนั้น แล้วผมไม่รู้นะว่าคันนี้มันเป็นยังไง เพราะว่า ผมจำไม่ได้ว่าเป็น EQB หรือว่า EQA นะครับเขาผสม induction motor กับPM motor อันนี้นะมันคงจะเป็น PM motor ข้างหลังนะครับ เพราะมัน PM motor ส่วนใหญ่มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า EQS ที่มันเป็น all wheel drive มันเขา mix ไหมหรือว่าเขาใช้ยังไงอะแล้วมันจะเป็น permanent all wheel drive หรือว่ามันจะทำเหมือน Tesla ที่มันจะใช้หนึ่งมอเตอร์แล้วก็ให้อีกหนึ่งมอเตอร์พักที่เพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าน้อย ก็ถ้าคุณสนใจนะ ผมน่าจะยืม EQS ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนแต่มันกำลังอุ่นดีแล้วก็ test ดูนะ ผมก็อยากจะรู้นะว่า all wheel drive มันเป็นยังไง มันดีหรือว่าไม่ดี มันมีข้อเสียไหมถ้าเราเลือก all wheel drive อะเพราะถ้าเป็น Tesla นี้เราเลือก all wheel drive มันไม่มีข้อเสียแล้วนะครับ แต่ว่าแบรนด์นี้อ่ะมันจะเป็นไหมถ้าคุณสนใจนี่ผมจะขอยืมนะครับ โอเค แต่ว่าคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ โอเค ผมชาร์จถึง 100%นะ 754 กิโลเมตรนะ รถกะว่าเราขับได้อะ <laughs> ว้าว